สวัสดีค่ะพี่พีเจอกับน้องบิวนะคะ ในแก้วพันฟาร์มโคขุนสตูลนะคะ วันนี้อะค่ะน้องบิวจะมาแนะนำว่าเลี้ยงวัว ซองแบบชาโลเล่กับบรามันลูกผสม แบบไหนที่เหมาะสำหรับการคุ้นมากที่สุดนะคะ ตรงนี้ค่ะน้องบิวบอกไว้ก่อนว่าการคุ้นวัวจริงๆอะค่ะน้องบิวคุ้นทั้งสองแบบ ตัวอย่างข้างล่างสองตัวนะคะที่ขึ้นขึ้นกันอยู่ปีนปีนกันอยู่เนี่ยคือตัวสีแดงอะค่ะเป็นบรามันลูกผสม ตัวสีขาวจะเป็นชาโลเล่นะคะ ซึ่งถ้าว่าสองตัวเนี่ยค่ะผสมพันธุ์กัน ก็จะได้มาเป็นบาเล่หรือว่าเล่มั่นขึ้นอยู่กับลักษณะพื้นฐานว่า ลักษณะอันไหนที่ว่าเด่นชัดมากว่า ถ้าว่าตัวเข้าอะค่ะมีลักษณะของ ชาโลเล่ชัดก็เราก็จะเรียกเล่มั่น ถ้าตัวเขามีลักษณะของบรามันชัดว่าเล่เราก็จะเรียกบาเล่ดังนั้นเรียกง่ายๆก็คือเขาเรียกว่าเรียกตามลักษณะที่เห็น ดังนั้นนะคะในการเลี้ยงวัวขุน ชอบแบบพืออยู่ที่ตลาดมากว่านะน้องบิวจะบอกได้เลยว่าอยู่ที่ตลาด แต่เหมือนว่าถ้าว่าได้เป็นถ้าบ้านถ้าตลาดของบิวอะค่ะถ้าว่าได้เป็นพวกบาเล่หรือว่าเล่มันเป็นลูกผสมแบบเนี้ยค่ะ จะดีที่สุดนะคะถึงกาชาโลเล่เนี่ยคุ้นได้อะไรหนึ่งชาโลเล่ที่เห็นข้างหลังอะค่ะเขาจะคุ้นได้เรื่องของน้ำหนัก อัตราการกินของเขาอะค่ะจะแบบว่า คุ้นปุ๊บน้ำหนักขึ้นดีปั๊บอ่าแต่ว่าเนื้อโซพวกบามันไม่ได้ เนื้อนอกเนื้อบันทายชาโลเล่ไม่มีเนื้อนอกนะคะ เนื้อนอกก็คือเนื้อสั้นที่คอที่นุ่นนู่นนะคะเขาเรียกว่าเนื้อนอก ชาโลเล่จะไม่มีเนื้อนอก บรามันจะมีเนื้อบันทายที่ โค้งงอนสวย ถึงกับมีเนื้อนอกที่ราคาแพง ดังนั้นนะคะตลาดเคียงบ้านบิวอะค่ะ เขาจะชอบบาเล่ นะคะ เป็นบรามันผสมชาโลเล่ได้หรือว่าบรามันลูกผสมอีสานได้เขาจะชอบมากนะคะ ดังนั้นเคียงแต่ละเคียงมีความชอบไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับพื้นที่ ถ้าจะเลี้ยงวัวในโครงการเลี้ยงโคซื้อขึ้นของน้องบิวแนะนำเลยค่ะเลี้ยงแบบไหนก็ได้เอาที่พี่คอเท่านั้น แต่ กล้องขึ้นอยู่ในจำนวนที่ปริมาณที่ไม่มาก แต่ถ้าเป็นบรามันแดงๆข้างล่างแบบเนี้ยค่ะเท่าไรกับน้องบิวรับซื้อกับมอสแต่ถ้าเป็นชาโลเล่วัวโลนเวและชาโลเล่ดวกแย้ต่างๆขอให้เป็นการคุ้นที่เต็มรางของเขาเต็มโครงสร้างของเขาคือพอเต็มโครงสร้างอะค่ะ เราจะ คุ้นวัวได้สวยมาก แถมคุ้นวัวแบบไหนก็ได้ให้อยู่ที่ตลาด อันนี้คือแนะนำตลอดคุณแบบไหนก็ได้ให้อยู่ที่ตลาดการซื้อการขายกันนะคะลักๆอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมโทรมาปรึกษาน้องบิวได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง เก้า สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ค่ะ ข้ามาแวะชมข้ามาแวะเที่ยวที่แก้วพันความโคขุนสตูลได้อยู่ตลอดนะคะ ที่นี่เป็นฟาร์มวัวที่พร้อมให้คำปรึกษาพี่ๆอยู่ตลอดค่ะ สวัสดีค่ะ